ฉันกับเธอยินดีรวม ความสัมพันธ์นั้นบ่ห่าง นาดนางเอ๋ยทานั้นดอนแสนห่างใจกับนางคือคู่แก้วตกลงแล้วพี่บ่ไหล ขอสัญญาลักไว้ ให้น้องพี่ได้มีสุขแม่นสิรวยหรือทุกข์พี่บ่วางให้นางช้ำ
ครับสำหรับผู้นี้พี่น้องกับคุณนาคุณตามาตั้งแต่หลายปีพอสมควรในทางจอแก้วหรือทางทีวีนะครับ เป็นนักร้องประกวดจากสีคิวยังกับลูก
โรงเรียนสีคิวครับพ่อ
ครับโรงเรียนสีคิวครับรายการชิงช้าสวรรค์แต่บัดนี้ได้ผันชีวิตเจ้าของมาอยากเป็นหมอลำอยากเป็นหมอลำอยู่ระเบียบวาทะศิลป์พ่อก็เร่งมาให้แสดงความสามารถให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมถึงเสียงสิบดีหน้าตาบดีคือพอพี่น้องกับอดสาฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ว้าย อีลิติซี
<laughs> ครับขอฝากในนามพระเอกหนุ่มเสียงอ่อนท็อปนรากรครับ
ตบมือให้ผัวข่อยแน่ตัวเพียงแห้งก็นั่น
โอ้ยผัวไซน่ะเนี่ย
ผัวปัจจุบัน
คนไหน
นะ
เออ
ฝันแต่ย่ำใดจี
พระเอกท็อปนรากรครับ มอบความสุขให้กับพี่น้องครับ
ละเกี่ยวเอ้ย ไปใส่โนโนลา
ไปเรียนใหม่มาบบุอีเขียว
กลับมาเยี่ยมกัน
มึงจะว่าคุณแม่อบตได้น่ะนะ
ให้คืนมา สาพีว่า
สู้ๆนะลูก
โอ้เขียวจะเขียวจะ ขึ้นมาหาบักอายพี่ชายอ่อน วอนวอนหา นานวลนวล เอ้ย คนงามเอ้ยคนงามเอ้ยคนงามเอ้ย
ลำเลียงมีนายอำเภอมีกำนันมีหอดอบต เนาะ
มวนบ่มวนก็อย่าว่ากันเด้อครับเด้อ ยัง ฮักเธอเสมอ นะเจ้า สาวบ้านนาที่ชื่อปราณี หากบทเพลงนี้ดัง จงฟังตั้งใจให้ดี สงกรานต์นี้สัญญา มาแน่นอน ยัง ฮักเธอเสมอนะเจ้า สาวบ้านนาที่ชื่อปราณี
ผู้ฟังเอ้ย โอ้ยหนอกันแม่นเจ้าเธอได้มีคู่สอน งามงอนให้มาเป็นของอายซาแหลงมาไอายสิเฮ็ดสู่คืนนอน ตื่นมาละไอายสิจืนซ้ำเศร้า
หวานป่าลูกอมก็ผมนี่แหละครับแต่ยังไม่มีคนจับไม่มีคนจองเป็นคนที่น่ารักแต่ยังไม่มีเจ้าของ ให้เธอได้ลอง
ยิ้มเฉยๆนั่นแหละ อ่ะส่งสายตาเรียกแขกสินรากร
รับรองจะติดใจ ให้เธอได้ลอง
30 วิก็พอแหละ
ติดใจแน่นอนรับประกัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอนัดศิลปิน